สวัสดีครับอยู่ช่อง Theycallmepete นะครับผมวันนี้ผมจะมาถ่ายคลิปอยู่ในรายการ Renovate รถนะครับนี่ ซึ่งคันนี้นะครับอันนี้หลายๆคนอาจจะคุ้นตาไป มากๆเลยเพราะว่าเมื่อปีที่แล้วเนี่ยรถคันนี้นะครับได้ทำการมา renovate รถทำสีใหม่ทั้งคัน นะครับนี่เดี๋ยวผมขึ้นคลิปให้ดู นั่นแหละครับนั่นคือคลิปของเจ้ารถคันนี้ในวันนั้นนะครับซึ่งในวันนั้นเนี่ยรถคันนี้จะ มาทำสีใหม่ทั้งคันเนาะมาวันนี้นะครับรถเขาจะมาแปลงจาก2เพลาเป็น3เพลานะครับนี่เพราะคันนี้เป็นเดิมทีเป็นพ่วงดำ2เพลาใช่ปะล่ะนะครับเดี๋ยวเขาจะแปลงเป็น เดี๋ยวเราก็จะแปลงนะครับเป็นพ่วงดำ3เพลาเนาะพอดีลูกค้าเขา request มานะครับกับรถคันนี้นี่นะครับ นี่คือจะเป็นเจ้าตัวพ่วงคันนี้เนาะเดี๋ยวผมต้องถ่ายหลบๆนิดนึงมันมีรถคันนึงเกิดอุบัติเหตุนะครับผมไม่ค่อยอยากให้ถ่ายติดเท่าไหร่ <laughs> ไม่อยากถ่ายติดนะครับเดี๋ยวจะพยายาม ไม่ถ่ายติดแล้วกันมันจอดข้างๆกันนี่แหละแต่ผมพยายามไม่ถ่ายให้ดูแล้วกันนะครับนี่ เพราะว่าคันนั้นผมไม่ได้เอาเข้ารายการไม่ได้ถ่ายคลิปเนาะ นะครับ นี่นะครับจะเป็นพ่วงน้ำ2เพลานะครับ นี่เห็นไหม ดูตรงนี้ได้เลยนะครับเห็นไหมมันจะเป็น2เพลาเดิมเป็น2เพลานะครับเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนเป็น3เพลานะครับก็คือเพิ่มล้อตรงนี้ด้วยตัวหนึ่ง นะครับก็จะเป็นอย่างนี้เลย นะครับ นี่ <laughs> เหมือนภาพเดจาวูเนาะเหมือนเราเคยถ่ายกันเมื่อปีที่แล้วนี่เองนะครับ นี่ ด้านข้างก็จะเป็นอย่างนี้เลยนะครับเอ้ยเพจด้านข้างด้านหลังนะครับด้านหลังก็จะเป็นอย่างนี้ นะ นี่นะครับเดี๋ยวขอเซ็นเซอร์หมายเลขทะเบียนหน่อยละกันเนาะรถคันนี้นะครับ นี่ก็จะเป็นอย่างนี้เลยนะ นี่ก็ นี่นะครับรถจอดเบียดกันนิดนึงนะเพราะว่าตอนนี้รถจอดพอดีตรงนี้รถจอดกันเยอะเนาะ นี่นะครับก็จะเป็น รถคันนี้นะครับรถคันนี้ลูกค้าจะตามที่เราพูดกันพูดหลายรอบเหลือเกินนะครับก็เฮ้ยลืมบอกเลย วันนี้นะครับเป็นวันที่12 กุมภาพันธ์ปี 2022 นะครับตรงใกล้ใกล้กับวันวาเลนไทน์แล้วนะครับนี่ก็เราก็ถ่ายคันนี้กันก่อนเลยแล้วกันเพราะว่าคันนี้เป็น renovate รถแต่พอ renovate รถอันนี้ผมตามที่ผมพูดไปตามเดิมนะครับว่า renovate รถเนี่ยผมจะไม่พูดผมพูดชื่อ EP ออกคลิปไม่ได้เพราะว่า renovate รถแต่ละคันมันใช้เวลาค่อนข้างนาน นานอยู่พอสมควรเลยมันเลยก็ต้องแบบ แต่ละคันก็จะไม่รู้นะครับว่าเอ้ยคันนี้เป็นคลิปเทปที่ EP ที่เท่าไหร่เนาะ นะครับโอเคเดี๋ยวคันนี้ ถ้าเริ่มมีอะไรเปลี่ยนแปลงขึ้นมาเนี่ยเดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูแล้วกันนะครับว่าเฮ้ยตอนนี้รถมันมีการเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างอะไรอย่างนี้เนาะโอเคนะครับเดี๋ยวเจอกันในวันนั้นเลยดีกว่านะครับ ตอนนี้นะครับก็จะเป็น วันที่ 6 มีนาคมปี 2022 นะครับผม ตอนนี้รถก็ได้ทำการได้เพิ่มเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่เห็นไหม นะครับ นี่ตอนนี้รถก็คือ ทำการเพิ่มจาก2เพลาเป็น3เพลาเรียบร้อยแล้วนะครับ สังเกตง่ายๆเลยเห็นไหมล้อนี้เป็นเห็นไหมตอนนี้คือเหลือแค่พ่นสีดุมล้อนะครับ แล้วก็ติดบังโคลนแค่นั้นเองเนาะนะครับ เหลืออยู่แค่นี้ เพราะตอนนี้เราเพิ่มเสร็จแล้วเราก็เหลือแค่ตรวจ อะไรอย่างนี้นะครับ ตัวรถนี่ อันนี้เราก็ทำเสร็จแล้ว เมื่อกี้จะหลุดว่าเป็น3 มีนา 2021 คือเรียกความว่าถ้าคนไหนจำ renovate รถครั้งก่อนได้เนี่ย เมื่อประมาณนานมาแล้วเนี่ย คันเนี้ยอยู่รายการ renovate รถปีที่แล้ว คันนี้อยู่ปีที่แล้วนะครับ แล้วมันช่วงเวลาที่ถ่ายเนี่ย มันใกล้เคียงกันมากอ่ะ มันเดือนมันไม่เดือนอ่ะ ไม่จำไม่แน่ใจเดือนอ่ะ แต่วันที่เนี่ยมันใกล้เคียงกันมาก เพราะว่าตอนแรกเราถ้าคนไหนเคยดูคลิปนั้นนะ ตอนนั้นผมถ่ายอยู่ตรงนี้ นะครับ นี่ แล้วคันนี้ก็กลับมาอีกครั้งหนึ่ง เพราะว่าลูกค้าออกรถใหม่นะครับ ป้ายแดง นี่ ลูกค้าออกใหม่ป้ายแดงเนาะ เลยก็เอาตัวพ่วงไหนๆแล้ว ตัวพ่วงก็มาเพิ่มคานเนาะนะครับ นี่ แล้วผมดูทรงเดี๋ยวคลิป renovate รถเนี่ย แต่ก่อนมันจะมีครั้งหนึ่งผมถ่ายแบบ2คลิปติดกันใช่ไหมนะครับ เหมือนเป็นคลิปรีวิวรถใหม่กับรถ renovate แต่ก่อนนะ แต่เป็นคันอื่นนะครับ ไม่ใช่คันนี้ เดี๋ยวคันนี้เราจะถ่าย renovate จบก่อน แล้วค่อยถ่ายรีวิวตอนรถป้ายแดงถ่ายคู่คันนี้แหละนะครับ นี่ แต่ renovate รถเดี๋ยวผมจะตัดจบก่อนนะครับ นะรถใหม่คุณผู้ชมอาจจะยังไม่เห็นในคลิปนี้นะ อาจจะได้เห็นตอน ช่วงที่ รถใหม่ผมเอาอัพคลิปลงพอดีเนาะนะครับ เดี๋ยวเราลองมาดูกันก่อนเนาะ นะครับ นี่ ก็จะเป็นอย่างนี้เลยนะครับ นี่หลังจากที่เราเพิ่มคานกันไปแล้วเนาะ นะครับ นี่รถก็จะสามารถรับน้ำหนักบรรทุกได้มากยิ่งขึ้นนะครับผม นี่ นะครับ นี่เนาะ โอเคนะครับ เดี๋ยววันไหนที่รถเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงอย่างเช่น เสียงลมมันจะเข้าไมค์นิดนึงขออภัยด้วยนะครับ ถ้าวันไหนรถเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงเริ่มมีการใส่บังโคลนทำอะไรเก็บงานเรียบร้อยเนี่ย เดี๋ยวเราจะมาถ่ายคลิปกันให้ดูเนาะ โอเค เดี๋ยวเจอกันวันนั้นเลยดีกว่านะครับ วันนี้นะครับก็จะเป็นวันที่ 4 เดือน 4 นะครับผม วันนี้คือโอ้ยเลขสวยพอดีเลย 4 เดือน 4 นะครับ วันนี้วันที่ 4 เมษายน ปี 2022 นะครับ รถก็ ทำเสร็จแล้วเรียบร้อยนะครับ นี่พร้อมส่งมอบนะ วันนี้เป็นวัน ส่งมอบรถนะครับผมวันนี้ นะครับ นี่คันนี้เขาออกคู่กับตัวแม่นะครับตัวแม่จะเป็นตัวแม่ใหม่เลยเราจะไม่ให้ดูตัวแม่ละกันวันนี้เพราะว่าตัวแม่ให้ไปดูในคลิปที่ผมรีวิวตัวแม่นะครับผมคลิปนี้ผมว่า renovate รถคลิปนี้ผมว่าน่าจะลงก่อนคลิปรีวิวเต็มของตัวแม่แน่นะครับผมนี่ อันนี้จะเป็นคลิปที่พาดูตัวลูกนะครับเพราะว่าตัวลูกเราถ่าย renovate รถกันนะครับเพิ่ม2เพลาเป็น3เพลานะครับคันนี้คือตอนนี้รถเสร็จหมดแล้วเรียบร้อยนะครับก็จะเป็นอย่างนี้เลย นี่นะครับ ตัวพ่วงนะครับนี่ ครับคันนี้ก็จะแบบสั้นๆหน่อยนะครับเพราะว่าตัวพ่วงคันนี้ยาวแค่6.50 เมตรเอง <laughs> คือเล็กเขาเรียกเล็กกระทัดรัดมากนะครับรถคันนี้คือตัวพ่วงอยู่แค่6.50 เมตร นะครับนี่ ปกติ3เพลา6.50 เมตรจะไม่ค่อยมีให้เห็นกันบ่อยนะครับเพราะว่าส่วนใหญ่เขาจะแบบไปออกตัว2เพลากันหมดเนาะ3เพลาก็จะมีแบบ นานๆมีทีอะผมจะเห็นทีนึงนะอย่างเดี๋ยวมีอีกคลิปนึงนะครับผมไม่รู้ว่าน่าจะเป็นคลิปต่อจากคันนี้หรือเปล่าไปถึงคลิปรีวิวเต็มนะจะเป็น6.50 เมตร3เพลาแท้นะครับผมเนี่ยเดี๋ยวคือเนี่ยตัวแม่คือคันนี้เนาะ นะครับอันนี้ก็ต่อเขาต่ออยู่3คันนะเดี๋ยว เราค่อยพาไปดูในคลิปรีวิวอีกคลิปหนึ่งนะครับ <laughs> น่าจะลงหลังคลิปตัวแม่คันนี้ลงแล้วแหละนะครับนี่ อันนี้ตัวพ่วงเนาะ นะครับ นี่3เพลา อันนี้เรื่องแบบจดเรียบร้อยนะครับผมนี่มีแบบเรียบร้อยนะครับถูกต้องตามกฎหมายนะรถคันนี้เพราะว่ามีแบบเรียบร้อยแล้วนะครับเจ้ารถคันนี้ นี่ก็จะเป็นอย่างนี้ ลายก็จะเป็นเหมือนเดิมเลยเหมือนตอนที่รถออกเมื่อปีที่แล้วที่เราให้ดูกันเมื่อปีที่แล้ว ที่ปีประมาณ63เนี่ยไม่ใช่63 64เนี่ยที่เรารีวิวไปนะครับ ที่เราเปลี่ยนสีใหม่ทั้งหมดทั้งคัน นี่ตอนนี้ก็เป็นอย่างนี้แล้ว นะครับ ก็กลับน่าจะเป็นรถคันแรกหรือคันที่2แหละครับที่เรา ถ่ายรายการ renovate รถสองรอบแล้วกับคันเดียวกันเพราะว่าครั้งที่แล้วก็เราก็ถ่าย ที่เอารถมาทำสีใหม่ครั้งนี้รถเพิ่มคาน นะ นี่ก็จะเป็นอย่างนี้เลย นะครับ ตัวพ่วงเมื่อมามองมุมนี้ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับเป็น รถ6.50 เมตรก็จะเป็นอย่างนี้ นี่มอง มันก็สั้นๆเนาะเดี๋ยว รีวิวตัวแม่เนี่ยผมอาจจะพาให้ดูแค่ตัวพ่วงเนาะแต่ถ้าคนไหนอยากดูตัวพ่วงแบบละเอียดก็ดูในคลิปนี้ได้นะ เดี๋ยวลืมบอกสเปคเลยนะครับตัวพ่วงคันนี้เนี่ยยาวอยู่ที่6.50 เมตร กว้าง2.50 เมตรสูง2เมตร5เซน2เมตร5เซนนะครับไม่ใช่2.50 เมตรนะสูง2เมตร5เซนเนาะ ก็จะสูงกว่าตัวแม่นะครับตัวแม่จะสูง2เมตร7นี่นะจะเป็นอย่างนี้นะครับ รถ นี่ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้รายการ Renovate รถ EP ที่ 16 หรือ 17 นี่แหละนะไม่รู้เหมือนกันว่าคันไหนจะได้ลงก่อนระหว่างรถ UD ที่มาทำตั้งนานแล้วนะ <laughs> กับรถคันนี้ก็ไม่รู้คันไหนจะได้ลงก่อนน่าจะน่าเป็นคันนี้แหละเพราะคันนี้มันเสร็จแล้วนะครับถ้าคนไหนนะครับสนใจอยากจะต่อรถบรรทุกเนี่ยไม่ว่าจะเป็นรถดำไม่ดำ นะครับรถเทรลเลอร์รถพื้นเรียบ รถหัวลากนำรถมาเพิ่มคันนำรถเก่ามาทำใหม่เนี่ยอู่เราก็รับทำนะหรือจะมาทำอย่างนี้ก็ได้อู่เราก็รับทำหมดเนาะโอเคสำหรับคลิปนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ไปละ bye bye see you again next time.